สวัสดีค่ะ การจัดการความรู้ เค เอ็ม Knowledge Management เรื่องการเขียนหนังสือราชการ ประเภทหนังสือภายในและหนังสือภายนอก โดยกองการศึกษาน่าน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ปัจจุบันการติดต่อราชการทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน จำเป็นต้องใช้ลายลักษณ์อักษรในการสื่อสาร เพื่อให้ทราบและเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของสารนั้นอย่างถูกต้อง และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แต่ปัจจุบันยังมีบุคลากรหรือผู้ปฏิบัติงานที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้าง การใช้ภาษาราชการและแบบฟอร์มที่ถูกต้อง ทำให้การเขียนหนังสือราชการของแต่ละบุคคลแตกต่างกันไป คณะกรรมการจัดการความรู้จึงพิจารณาเลือกประเภทหนังสือ ที่จะนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ได้แก่หนังสือภายในและหนังสือภายนอก หนังสือภายในคือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อภายในกระทรวง ทบวง กรม หรือจังหวัดเดียวกัน โดยใช้กระดาษบันทึกข้อความเขียน โครงสร้างของหนังสือภายในประกอบด้วยสี่ส่วน หนึ่ง หัวเรื่อง สอง เนื้อเรื่อง สาม จุดประสงค์ของเรื่อง สี่ ท้ายเรื่อง ส่วนที่หนึ่ง หัวเรื่อง ประกอบด้วย ส่วนราชการ ที่ วันที่ เรื่อง เรียน ส่วนราชการ ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง หรือหน่วยงานที่ออกหนังสือ ผู้ใดลงนามชื่อของหน่วยงานผู้นั้นจะอยู่ในลำดับแรกเสมอ ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์ โทรสาร และหมายเลขภายในถ้ามี กรณีเป็นบันทึกเสนอผู้บังคับบัญชา ผู้ใดลงนาม ชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องอยู่ลำดับแรก และเรียงลำดับชื่อส่วนราชการไปลำดับที่สูงขึ้น กรณีมีหนังสือภายในไปถึงส่วนราชการต่างเขตพื้นที่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้รับหนังสือ การติดต่อกลับผ่านทางโทรศัพท์ หมายเลขภายในควรระบุเลขประจำเขตพื้นที่ เช่น สี่สิบสี่ หมายถึงเลขประจำเขตพื้นที่น่าน การลงชื่อส่วนราชการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน เช่น กรณีสำนักงานบริหารผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือผู้ช่วยอธิการบดีน่าน ส่งในพื้นที่น่าน ส่วนราชการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน สำนักงานบริหาร โทร หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่ง กรณีสำนักงานบริหารผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือผู้ช่วยอธิการบดีน่าน ส่งไปเขตพื้นที่อื่น ให้เพิ่มเลขประจำเขตพื้นที่น่าน กรณีงาน กอง เป็นผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือผู้ช่วยอธิการบดีน่าน ส่งไปเขตพื้นที่อื่น ส่วนราชการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน กองการศึกษาน่าน งานวิชาการ โทร สี่สี่ เจ็ดสองห้าสาม กรณีคณะเป็นผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือ รองคณบดี ส่งในเขตพื้นที่น่าน ส่วนราชการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรน่าน โทร หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ กรณีคณะเป็นผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือ รองคณบดี ส่งไปเขตพื้นที่อื่น ส่วนราชการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน โทร สี่สี่ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ กรณีงาน กอง เป็นผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือผู้อำนวยการกอง ส่งในพื้นที่น่าน ส่วนราชการ กองการศึกษาน่าน งานวิชาการ โทร เจ็ดสองห้าสาม ที่จะต้องลงรหัสพยัญชนะ และเลขที่ประจำตัวของเจ้าของเรื่อง ทับเลขทะเบียนหนังสือส่ง สำหรับการเขียนที่ของสำนักงานบริหาร กอง และคณะ ดังตารางนี้ หนังสือเวียนที่มีผู้รับจำนวนมาก โดยมีข้อความอย่างเดียวกันให้เพิ่มพยัญชนะ ว หน้าเลขทะเบียนหนังสือ เช่น ที่ อว ศูนย์หกห้าสี่จุดสองสี่ ทับ ว สามสิบเจ็ด หากกองและคณะผู้พิมพ์หนังสือ ผู้ลงนามคือผู้ช่วยอธิการบดี ผู้อำนวยการกอง ที่ให้ใส่ของหน่วยงานที่พิมพ์หนังสือ เช่น ผู้ลงนามคือผู้อำนวยการกองการศึกษาน่าน ใช้ที่ อว ศูนย์หกห้าสี่จุดสองสี่ ผู้ลงนามเป็นรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร ใช้ที่ อว ศูนย์หกห้าสี่จุดศูนย์สาม วงเล็บ น น วงเล็บปิด วันที่ให้ลงตัวเลขของวันที่ ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขปีพุทธศักราชที่ออกหนังสือ โดยคำว่าวันที่จะเขียนเริ่มต้นที่ตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษบันทึกข้อความ เรื่อง ให้ลงเรื่องย่อที่เป็นใจความสั้นที่สุดของหนังสือฉบับนั้น ในกรณีเป็นหนังสือต่อเนื่อง โดยปกติให้ลงชื่อเรื่องของหนังสือฉบับเดิม ดังตารางนี้ คำขึ้นต้น ให้ใช้คำขึ้นต้นตามฐานะของผู้รับหนังสือ ตามตารางการใช้คำขึ้นต้น สรรพนามและคำลงท้ายที่กำหนดไว้ในระเบียบ แล้วลงตำแหน่งของผู้ที่หนังสือนั้นมีถึง หรือชื่อบุคคลในกรณีที่มีถึงตัวบุคคลไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ มีเทคนิคการเขียนดังนี้ หนึ่ง หากเป็นบุคคลธรรมดาจะใช้คำขึ้นต้นว่าเรียน แล้วตามด้วยตำแหน่งบริหาร หรือชื่อของบุคคลที่เป็นผู้รับหนังสือ ดังตาราง สอง หากผู้รับหนังสือเป็นอาจารย์ ยังไม่มีตำแหน่งทางวิชาการ ควรใช้คำขึ้นต้น เรียน นาย นาง หากมีตำแหน่งทางวิชาการ ควรใช้คำขึ้นต้น เรียน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ สาม หากเป็นบุคคลธรรมดาที่มีตำแหน่งหน้าที่ บริหารราชการแผ่นดินในระดับสูงของประเทศ ให้ใช้กราบเรียน สี่ งดใช้คำพนะนำหน้าชื่อหรือตำแหน่ง ห้า งดใช้คำคุณนำหน้าชื่อ หก การใช้คำผ่าน ต้องใช้อย่างถูกต้อง โดยเรียงตามลำดับของสายบังคับบัญชา หรือตามสายงาน ทั้งนี้ให้ขึ้นต้นด้วยผู้บังคับบัญชาระดับเหนือขึ้นไปก่อน เจ็ด การใช้คำขึ้นต้นกับบุคคลท่านอื่น ให้เป็นไปตามหลักการใช้คำขึ้นต้นสรรพนามและคำลงท้าย เช่น พระสงฆ์ใช้นมัสการ เนื้อเรื่องของหนังสือภายใน คือข้อความให้ลงสาระสำคัญของเรื่องให้ชัดเจนและเข้าใจง่าย หากมีความประสงค์หลายประการให้แยกเป็นข้อๆ ในกรณีที่มีการอ้างถึงหนังสือที่เคยมีการติดต่อ หรือสิ่งที่ส่งมาด้วย ให้ระบุไว้ในข้อนี้ ซึ่งอาจเป็นข้อความตอนเดียว หรือสองตอน หรือสามตอนก็ได้แล้วแต่กรณี ตัวอย่าง เนื้อเรื่องตอนเดียว จากตัวอย่างเป็นการแจ้งเหตุที่มีหนังสือไปว่าจะจัดฝึกอบรม และใคร่ขอใช้ห้องประชุม ซึ่งก็จบเนื้อเรื่องเพียงแค่นี้ ตัวอย่างเนื้อเรื่องสองตอน จากตัวอย่างเป็นการแจ้งเหตุที่มีหนังสือไป ตอนแรกเป็นข้อความเริ่มต้น กล่าวถึงเรื่องเดิมที่กองการศึกษาน่าน ให้งานประกันคุณภาพ ใช้ห้องประชุมสำหรับฝึกอบรม ส่วนตอนที่สองเป็นข้อความสืบเนื่องต่อมา ซึ่งงานประกันคุณภาพ ให้กองการศึกษาน่าน ทราบว่าการฝึกอบรมเสร็จสิ้นแล้ว และได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่สำนักงาน กองการศึกษาน่านเป็นอย่างดี ซึ่งก็จบเนื้อเรื่องเพียงแค่นี้ ตัวอย่างเนื้อเรื่องสามตอน จากตัวอย่าง ตอนแรกเป็นข้อความเริ่มต้นอ้างถึงเรื่องเดิม ตอนที่สองเป็นข้อความที่บอกเหตุสืบเนื่องต่อมา และตอนที่สามเป็นข้อความอันเป็นผลสืบเนื่องต่อไป ซึ่งก็จบเนื้อเรื่องเพียงแค่นี้ ส่วนจุดประสงค์ของเรื่องของหนังสือภายใน คือข้อความแสดงความมุ่งหมายที่มีหนังสือ ไปว่าประสงค์จะให้ผู้รับหนังสือทำอะไรหรือทำอย่างไร ดังตัวอย่าง ส่วนท้ายเรื่อง ลงชื่อและตำแหน่ง ให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือ และพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อไว้ใต้ลายมือชื่อ ตามรายละเอียดที่กำหนดไว้ในระเบียบ และให้ลงตำแหน่งของเจ้าของเรื่อง โดยเขียนวงเล็บเปิด ชื่อเต็มของเจ้าของเรื่อง เริ่มต้นที่ตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษบันทึกข้อความ ตรงคำว่าวันที่ ดังตัวอย่าง รูปแบบการจัดพิมพ์หนังสือภายใน ด้วยโปรแกรมการพิมพ์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ การพิมพ์หนังสือภายในตามแบบกระดาษบันทึกข้อความ จะต้องใช้จุดไข่ปลาแสดงเส้นบรรทัดที่เป็นช่องว่างหลังคำ ส่วนราชการที่วันที่เรื่อง การพิมพ์หนังสือภายใน หนึ่ง ส่วนหัวของแบบบันทึกข้อความกำหนดขนาดตัวอักษร ดังนี้ คำว่าบันทึกข้อความ พิมพ์ด้วยตัวอักษรตัวหนาขนาด ยี่สิบเก้า พอยต์ และปรับค่าระยะบรรทัดจาก หนึ่ง เท่าเป็นค่าแน่นอน สามสิบห้า พอยต์ คำว่าส่วนราชการ ที่ วันที่ เรื่อง พิมพ์ด้วยตัวอักษรตัวหนาขนาด ยี่สิบ พอยต์ การพิมพ์คำขึ้นต้นให้มีระยะบรรทัดห่างจากเรื่องเท่ากับระยะบรรทัดปกติและเพิ่มค่าก่อนหน้าอีก หก พอยต์ การพิมพ์ข้อความภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุป ให้มีระยะบรรทัดระหว่างข้อความ แต่ละภาคห่างเท่าระยะบรรทัดปกติ และเพิ่มค่าก่อนหน้าอีก หก พอยต์ การย่อหน้าข้อความภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุป ให้มีระยะย่อหน้าตามค่าไม้บรรทัด ระยะการพิมพ์เท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร การพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของหนังสือ ให้เว้นระยะบรรทัดการพิมพ์ สาม บรรทัด จากภาคสรุป โดยให้วงเล็บเปิดตรงกับวันที่ ส่วนตำแหน่งให้จัดสมดุลกับชื่อเจ้าของหนังสือ สอง จำนวนบรรทัดในการพิมพ์หนังสือภายในแต่ละหน้าให้เป็นไปตามความเหมาะสมกับจำนวนข้อความและความสวยงาม สาม กรณีที่มีความจำเป็น ส่วนราชการอาจปรับการพิมพ์หนังสือภายในให้แตกต่างจากนี้ได้ตามความเหมาะสม โดยคำนึงถึงความสวยงามและรูปแบบของหนังสือเป็นสำคัญ หนังสือภายนอกคือ หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี โดยใช้กระดาษตราครุฑ เช่น หนังสือติดต่อราชการระหว่างส่วนราชการ หรือส่วนราชการที่มีถึงหน่วยงานอื่นใด ซึ่งมิใช่ส่วนราชการ หรือที่มีถึงบุคคลภายนอก โครงสร้างหนังสือภายนอก ประกอบด้วย สี่ ส่วน ดังนี้ หนึ่ง หัวเรื่อง สอง เนื้อเรื่อง สาม จุดประสงค์ของเรื่อง สี่ ท้ายเรื่อง ส่วนที่หนึ่ง หัวเรื่อง ประกอบด้วย ที่ ส่วนราชการเจ้าของหนังสือ วันที่ เรื่อง คำขึ้นต้น อ้างถึงถ้ามี สิ่งที่ส่งมาด้วยถ้ามี ที่ ให้ลงรหัส ตัวพยัญชนะ และเลขประจำของเจ้าของเรื่อง ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบ ทับเลขทะเบียนหนังสือส่ง เช่น ที่ อว ศูนย์หกห้าสี่จุดสองสี่ ทับห้าสิบหก จุดสองสี่ เป็นหน่วยงานกองการศึกษาน่าน ส่วนราชการเจ้าของหนังสือ ให้ลงชื่อส่วนราชการ สถานที่ราชการ หรือคณะกรรมการซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือนั้น และโดยปกติให้ลงที่ตั้งไว้ด้วย ซึ่งการเขียนจะอยู่ระดับของตีนครุฑ บรรทัดเดียวกับคำว่าที่ ไม่ควรมีรายละเอียดมากกว่าสามบรรทัด ประกอบด้วย ชื่อส่วนราชการ ถนน ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ โดยไม่เขียนอักษรย่อและคำแรก เขียนตรงกันทุกบรรทัด วันที่ ให้ลงตัวเลขของวันที่ ชื่อเต็มของเดือน และตัวเลขของปีพุทธศักราชที่ออกหนังสือ โดยจะไม่มีคำว่าวันที่ ให้เขียนเริ่มต้นที่ตำแหน่งกึ่งกลางหน้ากระดาษตราครุฑ เรื่องให้ลงเรื่องย่อที่เป็นใจความสั้นที่สุดของหนังสือฉบับนั้น ในกรณีที่เป็นหนังสือต่อเนื่อง โดยปกติให้ลงเรื่องของหนังสือฉบับเดิม คำขึ้นต้น ให้ใช้คำขึ้นต้นตามฐานะของผู้รับหนังสือ ตามตารางการใช้คำขึ้นต้นสรรพนามและคำลงท้าย ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ แล้วลงตำแหน่งของผู้ที่หนังสือนั้นมีถึง หรือชื่อบุคคล ในกรณีที่มีถึงตัวบุคคล ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ อ้างถึงถ้ามี ให้อ้างถึงหนังสือที่เคยมีการติดต่อกัน เฉพาะหนังสือที่ส่วนราชการ ผู้รับหนังสือได้รับมาก่อน ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของหนังสือ และเลขที่หนังสือ วันที่ เดือน ปีพุทธศักราชของหนังสือนั้น สิ่งที่ส่งมาด้วย ถ้ามี ให้ลงชื่อสิ่งของเอกสาร หรือบรรสารที่ส่งไป พร้อมกับหนังสือนั้น ในกรณีที่ไม่สามารถส่งไปในซองเดียวกันได้ ให้แจ้งด้วยว่าส่งไปโดยทางใด หากมีหลายรายการ ให้ใส่หมายเลขข้อด้วย ยกเว้นมีรายการเดียวไม่ต้องใส่หมายเลขข้อ พร้อมกับระบุจำนวน โดยใช้ลักษณะนามที่สะท้อนจำนวนสิ่งที่ส่งมาอย่างชัดเจน ส่วนที่สอง เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องของหนังสือภายนอก คือข้อความให้ลงสาระสำคัญของเรื่องให้ชัดเจนและเข้าใจง่าย หากมีความประสงค์หลายประการให้แยกเป็นข้อๆ ซึ่งอาจเป็นข้อความตอนเดียว หรือสองตอน หรือสามตอนก็ได้ แล้วแต่กรณี ตัวอย่างเนื้อเรื่องตอนเดียว ตามตัวอย่างนี้เนื้อเรื่องมีเพียงตอนเดียว ซึ่งแจ้งเหตุที่มีหนังสือไปว่าจะจัดฝึกอบรมและใคร่ขอใช้ห้องประชุม เนื้อเรื่องสองตอน ตามตัวอย่างนี้ เนื้อเรื่องซึ่งแจ้งเหตุที่มีหนังสือมีข้อความสองตอน ตอนแรกกล่าวถึงเรื่องเดิมที่สำนักงานกพ.ให้กรมสรรพากรใช้ห้องสำหรับฝึกอบรม ตอนที่สองเป็นข้อความสืบเนื่องต่อมา ซึ่งกรมสรรพากรแจ้งให้สำนักงานกพ.ทราบว่าการฝึกอบรมเสร็จสิ้นแล้วและได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของสถาบันพัฒนาข้าราชการพลเรือนเป็นอย่างดี เนื้อเรื่องสามตอน ตามตัวอย่างนี้ เนื้อเรื่องมีสามตอน ตอนแรกเป็นข้อความอ้างถึงเรื่องเดิม ตอนที่สองเป็นข้อความสืบเนื่องต่อมา ตอนที่สามเป็นข้อความอันเป็นผลสืบเนื่องต่อไป จบเนื้อเรื่องแค่นี้ ส่วนที่สาม จุดประสงค์ของเรื่อง ผู้ร่างหนังสือจะต้องเขียนเอง การเขียนจุดประสงค์ของเรื่อง ควรเขียนย่อหน้าขึ้นบรรทัดใหม่ เป็นอีกตอนหนึ่ง ต่างหากจากเนื้อเรื่อง แม้ว่าจุดประสงค์ของเรื่องจะอยู่ในความหมายของคำว่าข้อความ ตามแบบหนังสือภายนอก เช่นเดียวกับเนื้อเรื่อง โดยปกติมักจะเขียนจุดประสงค์ของเรื่องขึ้นต้นด้วยคำว่า จึง เช่น จึงเรียนมาเพื่อทราบ จึงเรียนขอความกรุณาเพื่อขอได้โปรด พิจารณาอนุมัติด้วย ส่วนที่สี่ ท้ายเรื่อง คำลงท้าย ให้ใช้คำลงท้ายตามฐานะของผู้รับหนังสือ ตามตารางการใช้คำขึ้นต้น สรรพนาม และคำลงท้าย ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ โดยให้เขียนคำแรกของคำลงท้าย ตรงกึ่งกลางหน้ากระดาษ ลงชื่อและตำแหน่ง ให้ลงลายมือชื่อเจ้าของหนังสือ และให้พิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของลายมือชื่อ ไว้ใต้ลายมือชื่อ และให้ลงตำแหน่งของเจ้าของหนังสือ สำเนาส่งถ้ามี ในกรณีที่ผู้ส่งจัดทำสำเนาส่งไปให้ส่วนราชการ หรือบุคคลอื่นทราบ และประสงค์จะให้ผู้รับทราบว่าได้มีสำเนาส่งไปให้ผู้ใดแล้ว ให้พิมพ์ชื่อเต็มหรือชื่อย่อของส่วนราชการ หรือชื่อบุคคลที่ส่งสำเนาไปให้ เพื่อให้เป็นที่เข้าใจระหว่างผู้ส่งและผู้รับ ถ้าหากมีรายชื่อที่ส่งมาก ให้พิมพ์ว่าส่งไปตามรายชื่อแนบ และแนบรายชื่อไปด้วย รูปแบบการจัดพิมพ์หนังสือภายนอก ด้วยโปรแกรมการพิมพ์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ การพิมพ์หนังสือภายนอก การพิมพ์เรื่อง คำขึ้นต้น อ้างถึง สิ่งที่ส่งมาด้วย ให้มีระยะบรรทัดระหว่างกัน เท่ากับระยะบรรทัดปกติ และเพิ่มค่าก่อนหน้าอีกหกพอยต์ การพิมพ์ข้อความภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุป ให้มีระยะบรรทัดระหว่างข้อความ แต่ละภาคห่างเท่ากับระยะบรรทัดปกติ และเพิ่มค่าก่อนหน้าอีกหกพอยต์ การย่อหน้า ข้อความภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุป ให้มีระยะย่อหน้าตามค่าไม้บรรทัดระยะการพิมพ์ เท่ากับ สองจุดห้า เซนติเมตร การพิมพ์คำลงท้าย ให้มีระยะบรรทัดห่างจากบรรทัดสุดท้าย ภาคสรุป เท่ากับระยะบรรทัดปกติ และเพิ่มค่าก่อนหน้าอีก สิบสอง พอยต์ การพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของหนังสือ ให้เว้นระยะบรรทัด การพิมพ์ สาม บรรทัดจากภาคสรุป การพิมพ์ชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่อง ให้เว้นบรรทัดการพิมพ์ สาม บรรทัด พิมพ์ด้วยอักษรปกติขนาด สิบหก พอยต์ทั้งหมด ความแตกต่างของหนังสือภายในและหนังสือภายนอกมีดังนี้ หลักการเขียนหัวเรื่อง เนื้อเรื่อง จุดประสงค์ของเรื่อง และท้ายเรื่องของหนังสือภายในและหนังสือภายนอก การเขียนหัวเรื่อง ในส่วนหัวเรื่องของหนังสือภายในและหนังสือภายนอก มีรายการสำคัญที่ผู้ร่างหนังสือจะต้องเขียนอยู่สองรายการคือ เรื่อง สำคัญเพราะว่าเรื่องคือใจความที่ย่อสั้นที่สุดของหนังสือ ผู้ร่างหนังสือจึงมักประสบปัญหา ซึ่งจะต้องถามตัวเองว่าย่อใจความของหนังสือให้สั้นที่สุดได้อย่างไร เขียนเรื่องหนังสือฉบับนี้อย่างไรดี คำขึ้นต้น สำคัญเพราะว่าคำขึ้นต้นต้องใช้ตามฐานะของผู้รับหนังสือ ผู้ร่างหนังสือมักจะประสบปัญหานี้ ไม่ทราบว่าผู้รับหนังสือซึ่งมีฐานะอย่างไร ใช้คำขึ้นต้นอย่างไร การเขียนเนื้อเรื่อง แนวทางการเขียนเนื้อเรื่องมีดังนี้ การเขียนจุดประสงค์ของเรื่อง จะบอกความมุ่งหมายที่มีหนังสือไป ว่าประสงค์จะให้ผู้รับหนังสือทำอะไร ทำอย่างไร ซึ่งจะต้องเป็นการสรุป เน้นย้ำ หรือขอบคุณแล้วแต่กรณี ทั้งนี้จะต้องตรงกับเรื่อง มักจะเขียนขึ้นต้นว่า จึง ดังตัวอย่าง การเขียนท้ายเรื่อง คำลงท้ายของหนังสือภายนอก ใช้ตามฐานะของผู้รับหนังสือ ตามที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ โดยทั่วไปใช้คำว่าขอแสดงความนับถือ เว้นแต่หนังสือถึงผู้ดำรงตำแหน่งสูงเป็นพิเศษ ใช้คำลงท้ายว่าขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง หนังสือถึงพระบรมวงศานุวงศ์และหนังสือถึงพระภิกษุใช้คำลงท้ายตามที่กำหนดไว้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ ข้อบกพร่องที่พบในการเขียนหนังสือภายในและหนังสือภายนอกมีดังนี้ ข้อควรระวังในการใช้ภาษา การเขียนคำ การใช้คำในการเขียนหนังสือราชการ มีดังนี้ ปัญหาและแนวทางแก้ไขในการเขียนหนังสือภายในและหนังสือภายนอก มีดังนี้ ตัวอย่างหนังสือภายในของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ตัวอย่างหนังสือภายนอกของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน